เดี๋ยวก่อนนะผมเล่าเท้าความนิดนึง
อืม อาๆมาเลย
ก็คือเดี๋ยวจะมีดูไบคัพในช่วงปลายเดือนนี้แหละ
จ้ะ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก นะครับก็พี่โย่งเนี่ยแกก็บอกออกข่าวว่าแกจะเอาชุดที่ดีที่สุดไปนะครับ
อืม
เพราะมันเป็นช่วง FIFA Day พอดี ตอนนี้เนี่ยเขากำลังง่วนอยู่กับการคัด คัดรายชื่อว่าจะเอาไปควรจะเอาไปกี่คน ควรจะอะไรยังไง ตัวลูกครึ่ง อันนี้ตัวลูกครึ่งอ่ะตัดไปก่อน เพราะว่าผมไม่ได้ถามมา มีคนถามเยอะมากตัวลูกครึ่งจะมากี่คน ผมไม่ได้ถามเรื่องนี้
อือ ๆ ๆ
เพราะว่าผมลืมไปเลยว่า เอ้ย เรามีตัวลูกครึ่งที่อยู่ในกลุ่มนี้อยู่นะครับคือตอนนี้เขาโฟกัสกันที่
อืม
สอง ทัวร์นาเมนต์หลักก่อน ก็คือ เอ่อ ดูไบคัพ ที่จะเป็นเกมอุ่นเครื่อง แล้วก็ซีเกม เพราะว่าเดี๋ยว ไอ ไอตอน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเนี่ย สาม ทัวร์นาเมนต์ในปีนี้ของ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียมันเตะเดือนมิถุนายน ซึ่งมันจะไปเตรียมทีมพร้อมชุดใหญ่ มันก็เลยแบบว่า โอเค เดี๋ยวควบกัน ตอนนี้เอา สอง ชุดนี้ก่อน ก็คือชุด เอ่อ ดูไบคัพ กับชุดซีเกมก่อนที่จะได้เห็น อ่ะ ดูไบคัพเนี่ย เอ่อ ตัวลูกครึ่ง ยังย้ำอีกทีว่า ขออภัยจริงๆ ผมไม่ได้ถามเขามา แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาได้กี่คน
อือฮึอืมอือ
ตัวอย่างแบบ
ๆ ๆ ๆ
โจนาธานเข็มดี ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร หรือว่าโอเว่นชาลีที่เคยติดในชุดรอบคัดเลือกเนี่ย จะมากี่คนอันเนี้ย
อืม
ผม ผมขออภัยจริงๆ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่า
ครับ
คนอื่นๆที่เคยติดในชุดที่มองโกเลียเนี่ย เขา เขาบอกว่าน่าจะมาได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้หมายความว่ามันยังมีตัวที่อาจจะตกหล่นไปครั้งก่อน อาทิเช่น อาทิเช่น
อืม จ้ะ
โฟแบร์
อา ชัดเจนอือฮึ
อนันต์ยอดสังวาลนะฮะก็เป็นข่าวประโคมกันหลายที่มาก
ครับ
เพราะว่าวันที่ลำพูนชนะเชียงใหม่ สามสอง เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย โฟแบร์ยิงต่อหน้าพี่โย่ง ลากไปยิงผ่านกองหลังเชียงใหม่คือยิงต่อหน้าพี่โย่งเลย
<chuckles> โอ้โฮ ชอบศัพท์คุณจังเลย ยิงต่อหน้าพี่โย่ง เออ เพราะว่าผมก็เพิ่งคุยกับพี่โย่งกับ
อ่าพี่โย่งไปดู
กับ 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 วอริกซ์ อยู่ อา ๆ ๆ ๆเชิญเชิญเลยเชิญเลย
เออพี่โย่งไปดูโอ้โฮ
เออ
ยิงต่อหน้ากูเลย
ชอบ ๆอืม
จะไม่เรียกก็ไม่ได้
<laughs>
นึกออกไหม อันนี้คือตัวที่
เออ
ตัวที่ตกหล่นเข้ามา อีกคนนึงเนี่ย
จ้ะ
ที่ผมพูดได้เลย มีชื่อได้เลย
อืม
ก็คือน้องชายผม <laughs> กรวิทย์ทะสา
กรวิทย์ทะสา <chuckles> เออ
หนุ่มที่ผมอวยทุกเทปเวลาผมจัดรายการ พี่คิดว่ากองหน้าดาวรุ่งใครคนไหนจะเป็นกำลังหลัก
เออ
ผมบอกเลยนะคือผม
คุณตู่กรวิทย์ทะสา
ผมอาจจะมองผิด
<chuckles>
พี่ฟุ๊ก ผมอาจจะมองผิดทุกเอ่อ
อืม
ผมอาจจะไม่ไม่มองเหมือนคนอื่น
อือ ๆ ๆ
ตัวผม ผมทำข่าว ผมมองว่าเด็กคนนี้เซนส์ดี ซึ่งอันนี้คือมุมมองของผม มุมมองผมเลย
อือฮึ
ผมมอง ผมมองอย่างนี้แล้วผมก็ชอบมาก เพราะว่าผมอยู่กับซันนะพี่ ผมอยู่กับซัน
อืม
หลายทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่มันน้องมันเด็กๆ แต่น้องมันไม่รู้จักผมหรอก เพราะว่าผมก็แบบไปทำข่าวไปแอบๆ ผมไม่ได้แบบไปนั่ง เอ้ย ซันพี่เอง พี่เชียร์อยู่อะไรเงี้ย ผมไม่ได้ไปทำอย่างนั้น ผมดูอ่ะ
อือ ๆ ๆ
ทัวร์นาเมนต์ที่ผมเห็นของเขาฝีเท้าเขาอ่ะ ก็คือตอนประมาณสัก ยู สิบหก ตัดเรื่องที่เคยเป็นเรื่องออกไปก่อนนะ ตอน ยู สิบหกชุดพี่ยงชัยยงขำเปี่ยมทำทีมอ่ะ
จ้ะ อา
กรวิทย์ก็เป็นเดอะแบกชุดนั้น
อืม
แต่ว่าชุดนั้นน่ะไม่ดัง
อืม
ไปดังเรื่องอื่นมากกว่า ตามมาด้วยชุดยูสิบเก้าของพี่ละ
อาเข้าใจผ่านไป อืม
ชุดที่เกือบชนะกาตาร์แล้วได้ไปบอลโลกในรอบ แปด ทีมอ่ะ ไปโดนฟรีคิกช่วงทดเวลา แล้วก็ไปโดนยิงช่วงต่อเวลา ชุดนั้นกรวิทย์ ทัศาก็เล่นดีมาก ตอนแรกก็ออกสตาร์ทเป็นตัวถงแต่ชุดนั้นเนี่ย ชุดนั้นนะ เอ่อ ศรีโชคพาโส เอกนิษฐ์ปัญญา
อืม
เอ่อ แบงค์สุพนัทเหมือนตา กรวิทย์ ทาสา อีกคนหนึ่ง
อือฮึ
เมธีสารคำ เมธีสารคำ อีกคนหนึ่งที่อยู่ในชุด
อืมๆๆๆ
พี่คิดดูห้าคนเนี้ย
ๆ ๆๆ
ผมชอบซันที่สุดเลย
อืม อือฮึ
แล้วซันก็โดดขึ้นมา ก็อาจจะกลับมามีชื่อในทีมชุดนี้ เพราะว่า เอ่อ มีการทาบทามกันแล้วนะครับ
ครับๆ
ก็เดี๋ยวรอเขา confirm นะ ไม่รู้ว่าจะติดชุดดูไบคัพ หรือว่าไปติดชุดซีเกม แต่ผมว่าถ้าเขาจะเตรียมทีมสำหรับซีเกม มันอาจจะต้องซับซ้อนกับทับซ้อนกับตัวที่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยซันกรวิทย์ก็อาจจะมาแทน มา มาอยู่ในทีมชุดดูไบครับ เพื่อที่จะทดลองมันจะเป็น
ครับ
choice ให้ ให้พี่โย่งได้เลือกมากขึ้น มากขึ้นไปอีก สำหรับ สำหรับ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นอะไรใดๆก็ตาม แล้วก็จะมีนักเตะเด็กจากชุด ยู ยี่สิบสาม ที่เล่นที่ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย บางคน
อืม
โผล่ขึ้นมา ก็ตัวหลักๆก็ ก็สามคนอ่ะ แน่ๆก็คือธีรศักดิ์เผยพิมาย เอ่
อืม
อ อนุศักดิ์ใจเพชร
ใจเพชร
แล้วก็
อา
แล้วก็อีกคนนึงก็คือสิทธาบุญล่า คณะนี่ลีกจบแล้ว
อืม
ผมว่าน่าจะมีโอกาส แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะได้มากี่คน
อือฮึ
อย่างที่บอกไปว่าเมื่อกี้ชุด ชุดเขาบอก เขาบอกมานะว่าชุดที่เล่นจากที่มองโกเลียจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเนี้ย ชื่อพวกนี้ที่เราจะคอยเอามาเติมให้ อันนี้ผมถามเขามา จริงไอ้ดูไบครับ โอเคมันอุ่นเครื่องแหละ อุ่นเครื่องมันควรจะต้องลอง
อาจ้ะ
ลองตัวใหม่ผสมกับตัวเดิม เพื่อที่จะไปใช้ในซีเกมหนึ่ง เพื่อที่ไปใช้ในชิงแชมป์เอเชียสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเป้าหมายของเราหลักๆจริงๆแล้ว ตัวพี่โย่งเองเขาก็คิดว่ามันคือชิงแชมป์เอเชียมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นดูไบคัพหรือซีเกม
อืม
มันจะคือการเลือกสองชุดไปก็ได้ เพื่อที่จะคัดตัวที่ดีที่สุดไปเล่นในชิงแชมป์เอเชียที่ยังมีเวลาจะเตรียมทีมได้อยู่จนถึงเดือนมิถุนายน
อือฮึ
แล้วก็
ครับ
ผมอัปเดตมานิดหน่อยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อาว่าไงจ๊ะ?
เดี๋ยวจะ ผมไม่แน่ใจว่าวันเมื่อวานผมคุยกับพี่ฟุกใช่ไหมเรื่องเนี้ย
อืม
เรื่องซีเกมอะว่า
อืม
อายุเกินเนี่ยเขาตัดออกไปหรือยังอะ แต่ผมแว่วๆมาว่าเขามีโอกาสเอาตัวโควต้าเกินที่เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปติดชุดซีเกมนะ
เออ อ๋อเหรอ
แต่ไม่ได้เกินแบบหลักสามสิบนะ
อะฮะ
หลักแบบยี่สิบกลางๆอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ถ้าเราฟังแบบนี้เท่ากับว่า
อืม
เท่ากับว่าเขาคงดูไบครับก็คงเป็นชุดหนึ่งอะ ซีเกมก็คงเป็นอีกชุดหนึ่ง
อือฮึ
ถ้าไอ้ดูไบคัพมันดีก็คงต้องเรียกมาติด อะไรแบบนี้มากกว่า
อา
ถ้า ถ้าดูจาก
ครับ
การเตรียมทีมหรือว่าการพูดจากันเมื่อวานที่คุยกันกับเขานะ